สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านเนาะครับเนาะ สวัสดีไปยังท่านผู้ชม ผู้เข้ามา ชม ช่องสมบัติ ดั้มซิ่ง เนาะพี่น้อง เมื่อนี้ สิพาพี่พาน้องมา ชมเจ้า M6040 เนาะครับ ไถนาครับ ไถนาลุยขี้ตมเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ทางร้อยเอ็ดฝนตกหนักเนาะครับตกแห้งครับตกได้ 2-3 มือมานี่ ไถนากับไถยากกันแล้วครับสำหรับหน้าถ้ำนี่แห้งแล้วเลยครับ นี่ครับ ไถรอบแรกครับนี่ จากไถยากจังน้อยครับ ยิ่งมีควางรถเกี่ยวเนาะครับ แล้วยิ่งฝนตกใส่อีกนี่ครับพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากครับ เอามาเบิ่งพี่น้อง สิมีช็อตเด็ดป่ะครับสำหรับรถใหญ่ๆนี่ ลากได้ดึงกันขึ้นบ่มื้อนี้ หมื่นครับ อยากเบือนครับ น้ำบ่ดินบ่ทันกามเนาะครับ ไถลำบากครับดินแบบนี้ รถกับเป๋หน้าเป๋หลังแล้วครับขี่ไถกับบ่งามครับ เป็นข้องอุลูดีๆแล้วพี่น้องเอ้ยคันไถแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เจ้าของหน้าก็ต้องทำใจแล้วครับ ผู้ใดก็อยากไถเนาะพี่น้อง เจ้าของหน้าก็เล่งเบิ่งยุ่น เป็น M6040 ตัวเก่าครับ เสียบาททั้งบ้านบาโคครับ มื้อนี้ น้องกับอ้ายครับมื้อนี้ กับเจ้า L3608 ครับเพิ่นมีรถ2คันครับเสียบาท มีน้อยมีรถ36กับ M60 ครับ นี่จังซี่ล่ะพี่น้อง ครับ ดินบ่ทันแห้งครับ ดินบ่ทันแห้งบ่ทันกล้ามนะครับยังเปียกๆนะครับ แล้ว ก้อนขี้ไถนี่อยาก โคโลเคเลครับ ย่ำปั้นกับสิปั้นยากครับก้อนใหญ่นี่ ยิ่งรถใหญ่ไถนี่ครับ ให้ครับผู้ปั้น ต้องไถสองรอบครับคันไถรอบเดียวนี่คือจบครับ เฮ็ดงานลำบากครับคันรถไถมาปั้นนะครับ นี่ไถก้อนใหญ่ครับนี่ แถมไถบ่ได้ดีครับพอรถมันมืนนะครับ เป๋ไป คนละทางเนาะครับ แต่ว่าเจ้าของหน้าก็อยากไถครับ ดีก็ไถบ่เข้าเนาะพี่น้อง บืนครับบืนครับ สภาพแบบนี้บ่ครับมือใหม่นี่ไถบ่ได้ครับ โอ้โหจังหวะรถนี่ครับไถยากครับ เอา ขนาดรถใหญ่เด้อครับนี่ไถ ต้องถ่ายอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งครับ จังสิไถได้ดีเนาะครับไถได้งาม ดินยังมึนๆอยู่ครับพี่น้อง M6040 ครับ อยากเบือนพี่น้องเอ้ยเมือนครับ มาเบิง36กันพี่น้อง เป็นไอ60เนาะครับ36ขั้นน้อยก็จริงแต่ว่าเป็นไอครับเกิดก่อน วันนี้ โซเฟอร์ผู้ปฏิบัติ หน้าที่ก็คือ โซเฟอร์สายันครับ L3608 ครับ ไถน้ำบ่ได้ครับ แห้งบ่ถึงเนาะครับ เลยต้องขึ้นมาไถโน่นดินทรายครับสำหรับเจ้า36นี่ ดินตมดินท่ามนี่อยากบืนครับพี่น้อง เพราะน้ำหนักรถก็ หน่อยเนาะครับ แห้งก็หน่อยนะครับไปไถหน้าท่ามนี่ไถบ่ได้เลยพี่น้อง ต้องขึ้นมาไถดินทรายครับ หน้า พ่อใหญ่หมายเนาะครับ เป็นตัวเก่าครับเป็นตัวแรกเลยครับสำหรับ เจ้า36ตัวนี้พี่น้อง คันฝนตกมาอีกเนาะพี่น้องโอ้คือสิเฮ็ดงานลำบากครับรถไถ ไถยากไถลำบากครับ ดินเละ คล้องรถเกี่ยวก็หลาย ก็นำพ่อฝากพี่ฝากน้องพ่อได้รับชมกันพี่น้อง โชเฟอร์สายันนะครับ ดังเลยครับสายัน นี่การเอาแก่ครับ มือใหม่ เบิ้งไว้ครับ แต่ก็มีหลายๆคลิปนะครับที่เพิ่น สอนไว้ในช่อง YouTube เนาะพี่น้อง การเอาแก่เอามุมการไถนี่มีอยู่ครับ พี่น้องมือใหม่ก็ เข้าไปเบิ้งครับ การไถกับไถมีหลายแบบเนาะครับการไถนี่ พี่น้องผู้เบิ่งกะ เลือกเบิ่งเอาครับ ช่อง YouTube นะครับผู้เพิ่น สอนวิธีการไถ ก็มีครับ เข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube พี่น้อง วิธีไถแบบใดนะครับเอาแก้วมุมไถกบไถเปิดนะครับ ติดตามได้ในช่อง YouTube พี่น้อง มีหลายๆท่านครับที่เพิ่นเฮ็ด มีหลายคลิปนะครับที่เพิ่น บอกเพิ่นสอนไว้ใน YouTube พี่น้องเข้าไปเบิ่งครับสำหรับมือใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจัง พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ